พิจารณาในการบูรณะแนวทางที่พูดถึงว่าการทำงานในเรื่องเป็นยังไง
เอ้ยสวัสดีครับอยู่กับ TV Channel นะครับ
เรื่อง อย่างเนี่ย
ไป intro กันเลย
การติดเครื่องปรับอากาศเนี่ยในช่วงที่เป็นฝนตกก็จะประเมินเนี่ยก็จะช่วยได้หลายเรื่องก็คือมีช่วงมีอยู่ว่านี่เลยเป็นต้นดีอย่างนี้แล้วแบบเข้ามาแล้วอย่างนี้ได้ร้อย แต่ที่สำคัญก็คือการติดเครื่องปรับอากาศนี้จะช่วยในเรื่องของ การทะลุตัวถังเนี่ย
ก็กราบสวัสดีครั้งนะครับ
ไม่เป็นร้อยเวลาเพราะว่า
ตอนนี้อยู่กับ TV Channel
ความชื้น
อ่ะ
นะครับ
วันนี้ผมมีเกมใหม่ๆเกมใหม่มาเล่นนะครับ
ช่วยป้องกันได้ เพราะฉะนั้นทิศทางที่ดี
ก็
ก็คือ
มีหนังสือการ์ตูนที่มันเอามาจากไลน์แล้วก็
ครับ ทุกครั้งก็จะมีการสำรวจ แล้วก็มีการ
วันพีซนะครับ ก็จะมาเล่นนะ
ซ่อมแซมการ
นั่นเอง เป็นเกมที่
ซ่อมแซมที่สำคัญก็คือต้องความสะอาดแล้วก็
ซึ่ง part ที่แล้วผมลงคลิปไมค์ครับไปใช่ไหม
ดูแลรักษาความ ครับ พื้นที่ก็จะมี
แล้วผมบอกไปว่ามันไอ้บันบันมันมีปากกาวันพีซ
หลักๆเลยก็คือในเรื่องของเขตปกครองพิเศษ สวนราชดาแล้วก็มีการดำเนินการโดยเทศบาลสิบหมู่
ผมก็เลยว่าจะ มาเล่นวันพีซมั่ง หามาเล่นแนววันพีซหน่อย
และ เขตที่เป็นศูนย์วิทยาการศิลปะเป็นหลัก แต่ครับ
เอ้าเสือกหยุด
ความที่จะต้องมี ความมั่นคงแข็งแรง
รอแป๊บนึงครับ
โครงสร้างเรื่องล้อเก่าก็จะมี
ต้องเข้าไปในไลน์ก่อนนะ เพราะว่ามันโอ้โหคนเยอะมากแล้ว
สามารถ
แบบ ว่าคนเนี่ยโคตรเยอะเลยอะ
ไม่ว่าจะเป็นที่ ราชรถ เรามีแผนนะครับว่าจะต้องให้เสร็จภายในระยะเวลามาก
คนเยอะมากเลยอะ จนไม่รู้อะไรเนี่ยเฮ้ยจนไม่รู้อะไรเลยเนี่ยว่าไลน์เนี่ยมันมาตอนไหนเนี่ย 99
ก็คือในเรื่องของ พระเมรุมาตร ที่
9 999เนี่ยเอ็ก
ก็
เฮ้ย
ประมาณ
999 ตอนนี้เพื่อนผมก็มี 253นะครับ
ครับ ส่วนจะ ใช้ใน วันใดนั้นก็คงจะเป็นวันที่จะทำกำหนด
อะไรเนี่ย
ของคืนนี้ก็
อะไรจะดู
น่าได้ครับส่วนของ
โอเค
ก็คือ
ออกดูออก
ก็ต้องมี ทำให้แล้วเสร็จ
ดู เราออก
เวลานี้ครับ
ดู
เวลาคุณผู้ชมที่ชมหรือว่าติดตามเรื่องของพระเมรุมาตรก็ดีราชรถก็ดี
ออก ดู เราออกครับ
ผมอยากให้ดูว่า
จะไหมครับมีใค
มันคือชิ้น
รเอาไลน์มาเนี่ยก็
ของศิลปะ
เข้าออก
และศิลปะ
เข้าดูแล้วออก
นะที่เป็นภูมิปัญญาของคนไทยตั้งแต่
อะไรในสปอนบอ
โบราณ ก็เป็น อันนี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาแล้วก็แนวพระราชต้องมีผสมกัน
เข้า
จะเป็น
ออก
สวยเมืองผสมความ
เข้า
ผู้คนด้านศิลปะวัฒนธรรมนะทุกสาขานะครับตั้งแต่บทหนังนี้ที่
ออก ฟักดีพวก
มีการอัญเชิญพระบรมศพ
เข้า ออก มันเหมือนทะลึ่งเนาะทุกคน
ของมาที่ พระที่นั่งดุสิตมา
ผมก็ไม่รู้เนี่ยว่ามันทำอะไรเนี่ย
มีระบบการเสียงครับ
แต่มันเยอะมากเลย
แม่นยามีในเรื่องของการบรรเลง
มาเข้าเนี่ย
ความรู้ ที่
ไม่เสียเวลา
ได้มา
The Star
ดำเนินการส่วนนี้ก็ไม่เคยมาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับของหมดเกี่ยวกับพุทธศาสนานะครับและ ความบันเทิงที่ก็เป็นความรู้อย่างยิ่งของ ของที่ ไทยนะครับแล้วก็
ความมั่งแห่งชื่อเสียงและอำนาจ ผู้ปกครองทุกอย่าง คำหนึ่งที่พูดไว้ก่อนตายทำให้ผู้ มุ่งสู่ท้องทะเล สมบัติของฉันหมดเลย ใครอยากได้ก็ไปเอาไปสิ มาเลย ขอโทษนะที่ พูดไม่ทัน ว้าว สวัสดีวันพีชสวัสดีทุกคนมาแล้ว โอ้ เรา โอเค ถ้าใครอยากโหลดแล้วก็ลงมาเล่นเนี่ย เข้าไปโหลดได้ที่ iOS แล้วก็ Play Store นะครับ เข้าได้เลยผมให้ลิงก์ไม่เป็น ผมขอเตือนนะผมบอกไว้ก่อนนะผมให้ลิงก์ไม่เป็นนะครับ ก็ โหลดกันต่อไป รอแป๊บนึงครับต้องตัดไปก่อนนะครับ ก็ระหว่างที่ผมจะหาไอตัวผมเขียวนะครับ ก็ดูตัวที่นี่ไง โอ้โห ผมมีอยู่ มันเป็นปากกาพวกอะไรนะครับผมได้ โซ เอ๊ะ โอ อะไรวะ ลืมแล้วว่ะ โซโลกับ อุซบ มันมีตั้ง9 10เชียวน่ะ ที่ผมอยากได้คือตัวนี้ โอ้ย หาซื้อได้จากตามบันบานแล้วก็เซเว่นทั่วไปนะครับ
พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ เป็นที่ระลึกสำหรับผู้ที่มาร่วมงานจำนวน 9,999 ชุด รวมถึงเปิดให้ประชาชนทั่วไปมีส่วนร่วมที่กองทุนปณิธานของพลเอกหลวงที่จะสอนที่ผู้อื่นที่โรงเรียนแผ่นใบโพทองเหลืองที่จะเทียบเชิญให้ตระหนักถึงการสร้างสาธารณะที่ยั่งยืน ซึ่งใบโพขาวเป็นหนึ่งน้ำปังจะได้นำไปหล่อพระพุทธรูปเพื่อนำไปมอบให้กับโรงเรียนทั่วประเทศต่อไป เราจะเห็นนะครับว่าหลากหลายหน่วยงานได้จัดงานขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถมาได้ทั้งที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครและที่หอประชุมใหญ่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยครับทั้งหมดนี้คือ นะครับ สวัสดีครับ
<laughs> ออกทะเลคราวหน้าพาฉันไปด้วยนะ ฉันอยากจะเป็นโจรสลัดนะ ไว้อายุสัก10 ขวบ แล้วฉันจะลอง คิดดูอีกทีนะ คุณกัปตันยังสนุกร่าเริงเหมือนเดิมนะคะ ลูฟี่เธอจะกินอะไรไหมเอ้ยกินอะไรด้วยไหม กินฉัน กิน ฉันขอกินแล้วจ่ายด้วยสมบัตินะ ได้สมบัติแล้วค่อยจ่ายเหรอ หลอก เขากินไปวันๆสิ ไม่ใช่นะ เป็นโจร ฉันจะเป็นโจรสลัด รอเจอสมบัติฉันจะกลับมา จ่ายเงินเขา <laughs> ฉันจะ เฝ้ารอด้วยความหวังนะ ไปดิ เกะกะชะมด นี่หรือพวกโจรสลัด พวกเราคือโจรภูเขา แต่ไม่ได้คิดมาอาละวาดร้าน หน้านี้หรอกนะ ช่วยขายเหล้าสัก10 ขวดได้ไหม ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าตอนนี้เหล้าหมดพอดีค่ะ ว่าไงเนอะ อย่าทำเป็นเล่นตลกนะ แล้วพวกโจรสลัดกินอยู่มันคืออะไร แย่จังดูเหมือน พวก ฉันจะกินเหล้าจนหมดร้านไปแล้วแฮะ ถ้าไม่รังเกียจฉัน ยังไม่ได้เปิดกินเลยนะ เฮ้ยพวกแกเอ้ย เฮ้ยแก คิดว่าข้าฉันเอ๊ะ ข้าเป็นใคร ข้าหัวปลาเอ้ยข้าหัวข้าเอ้ย ข้าหัวข้ามีมูลค่าถึง8 ล้านเบลลี่เชียวนะ ขออภัยนะครับที่ ภาพผิดนะครับเป็นนักโทษอันดับหนึ่ง เมื่อรู้แล้ว ทีหลังก็ระวังหน่อย ลาละ เจ้าพวกขี้ขลาด ไม่เป็นอะไรนะคะกับคุณกัปตัน ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ฮ่าสมน้ำหน้าหัวหน้าจริงๆ โดนเล่นงานจนหมดสภาพเลย ทำไมยังจะหัวเราะกันอีก แบบนั้นมันน่าอายมากไหมล่ะ เอาล่ะครับ เฮ้ยช้าก่อนพวกแก โอ้ จะชวนตีหนู ลึกไงหนูน้อย เดี๋ยวก่อนลูฟี่ อ้าวต้องมาเริ่มถึงตอนนี้ยังเด็กอยู่เลยเนี่ย
แท็บเล็ตหนูหายไปไหน เนี่ย จะเอามาซ่อนทำไม
ไม่ได้เอามาซ่อนให้ข้าเอามาให้เฉย ไม่ได้อีกเว้ย ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ